สะเทือนวงการนางงามเลยทีเดียวหลังจากที่ณวัฒน์ อิสรไกรศีลเจ้าของเวทีมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลและมิสแกรนด์ไทยแลนด์ซึ่งเป็นไม้เบื่อไม้เมากับแอน จักรพงษ์ จักราจุฑาธิบดิ์หรือแอน JKN เจ้าของเวทีมิสยูนิเวิร์สถึงขั้นเคยเปิดศึกซัดกันจากกรณีที่แอน จักรพงษ์ออกรายการพูดพาดพิงเรื่องบนเตียงที่ค่อนข้างล่อแหลมกับคลินบอนแดดซึ่งเป็นแฟนเก่าของแคทรีโอนาเกรย์นางงามจักรวาลปี สองพันสิบแปด จนโดนทัวร์ถล่มยับเยินรวมถึงณวัฒน์ก็ร่วมวงแบนด้วยกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความบาดหมางของทั้งคู่นอกจากนี้ณวัฒน์ยังเคยประกาศไม่เผาผีกับเวทีนางงามซึ่งเป็นเวทีคู่แข่งอีกด้วย แต่ใครจะไปเชื่อว่าคนที่เคยซัดกันเละจะหันมาจูบปากคืนดีกันได้เมื่อล่าสุดณวัฒน์ได้โพสต์ภาพคู่กับแอน จักรพงษ์พร้อมกับประกาศคว้าลิขสิทธิ์มิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์มาอยู่ในกำมือส่งผลให้เจ้าของคนเก่าอย่างปุ้ยปิยาพรแสนโกสินทร์ที่ถือลิขสิทธิ์มา ห้า ปีไม่ได้ไปต่อท่ามกลางความช็อกของแฟนนางงามทั่วประเทศโดยณวัฒน์และแอน จักรพงษ์เตรียมตั้งโต๊ะแถลงด่วนในวันพรุ่งนี้ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ เอ็ม จี ฮอลล์ชั้น หก พร้อมตอบทุกคำถามที่คนอยากรู้ขณะที่ในกลุ่มนางงามได้มีการแชร์เอกสารที่ระบุว่าบริษัทมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดมหาชนแจ้งให้บริษัทตลาดหลักทรัพย์ทราบว่าบริษัทได้มีการลงทุนซื้อลิขสิทธิ์จัดการประกวด MUT สำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง รวมทั้งสิ้น ห้า ปีเป็นมูลค่าลิขสิทธิ์รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านบาทให้กับทางเวทีมิสยูนิเวิร์สเป็นที่เรียบร้อย นอกจากนี้ในส่วนของการจัดประกวด Miss Universe สองพันยี่สิบห้า ที่ไทยจะเป็นเจ้าภาพนั้นโดยก่อนหน้านี้มีข่าวลือว่ารัฐบาลไทยภายใต้การนำของนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรจะเป็นเจ้าภาพจัดการประกวดในครั้งนี้แต่ก็ยังไม่ได้รับการคอนเฟิร์มแต่อย่างใดซึ่งก็เป็นไปได้ว่าณวัฒน์อาจกินรวบออกหน้าเป็นผู้จัดการประกวด Miss Universe ปีนี้ด้วยตนเองหรือไม่เพื่อเป็นการประกาศศักดาเจ้าพ่อเวทีนางงามของโลกเรียกว่าหลังจากนี้แฟนนางงามเตรียมเกาะติดแบบห้ามกระพริบตาเลยทีเดียว